ขณะที่คุณปุ้มสุรนันท์เวชชาชีวะ
โอ้โห
อดีตเลขานายกสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ใช่ค่ะเกาะติดข่าวการเมืองตลอด
ก็ ไม่ทนเช่นกัน
ทนไม่ไหว
อารมณ์เดียวกันกับคุณกรณ์เห็นลีลาติดชึ่งของรัฐบาลงุดงิด ออกมาโพสต์เมื่อวานออกมาโพสต์ว่า
ผมเห็นข่าวที่นายกรักษาการภูมิธรรมเวชยชัยสั่งการให้มีการดำเนินการฟ้องและแจ้งจับสมเด็จฮุนเซนและพวกภายใต้กฎหมายไทยในขณะที่สมเด็จฮุนเซนได้ขู่กลับว่าจะจับผู้นำไทยหากเดินทางเข้ากัมพูชาเช่นกันที่ผมสงสัยหมายถึงที่พี่ปุ้มสุรนันท์สงสัยที่ผมสงสัยและเสนอในหลายรายการที่เชิญผมไปให้ความเห็นก็คือทำไมรัฐบาลไม่สั่งการให้ DSI และปปง.ตรวจเส้นทางการเงินของฮุนเซนและพวกตลอดจนหาทางอายัดทรัพย์อายัดบัญชีการเงินที่เกี่ยวข้องทันทีเพราะว่าเครื่องมือที่จะทำให้ฝ่ายไทยมีอำนาจในการต่อรองเหนือสมเด็จฮุนเซนก็คือการดำเนินการที่กระทบกับกระเป๋าเงินของเขา จี้ให้ถูกจุดไง
เอาละครับ เอาละครับ ขณะที่คุณกรณ์เสนอรัฐบาลว่าปรับเกม สักนิดหนึ่งไปคุยกับอาเซียนถ้าวุ้นเส้นยังบ้าบอคอแตก
ก็เสนอมาตรการแซงชั่น
อาเซียนควรมีมาตรการ แซงชั่นทุกๆด้านโดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ
ให้มีความชัดเจนกันสักนิดหนึ่ง หันกลับมาทางด้านคุณปุ้มอดีตเลขานายกสมัยนายกปู
ค่ะ
คุณปุ้มบอกว่า
อายัดทรัพย์เลย อายัดบัญชี
ยึดเงินไปเลย
ดีที่สุดเนี่ย
ในประเทศไทยวุ้นเส้น
ลงทุนอะไรไปบ้าง
ทิ้งความมั่งคั่งไว้เยอะ ในประเทศไทยเครือข่ายของวุ้นเส้นก็ซ่อนความมั่งคั่งไว้เยอะ
ยังอยู่อ่ะ
ยังอยู่ในประเทศไทยเยอะ
ในเมื่อรู้อยู่แล้วก็นี่ไงถ้าอยากจะอยู่เหนือฮุนเซนได้ก็ต้องแบบนี้แหละยึด
ยึดมาเลย ต้องกดดันไม่เช่นนั้น แหมเอาละครับ
เราก็เป็นผู้ตาม
เอาละครับเราจะไปกันที่คุณปุ้มสุรนันท์ครับ
อดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะสวัสดีค่ะคุณสุรนันท์ค่ะ
สวัสดีครับคุณปุ้มฮะ
สวัสดีครับพี่ดนัยสวัสดีครับคุณอมรรัตน์ครับ
เข้าสู่ประเด็นเลยดีกว่า
สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ
ไม่ต้องเอิงเอยเข้าสู่ประเด็นคุณปุ้มทำไมทางการไทยดูเหมือนกล้าๆกลัวๆทำไมไม่ไปตรวจสอบแล้วก็อายัดทรัพย์เครือข่าย
คือ
ติดอะไร
วุ้นเส้นไปเสียเลยเขาติดอะไร
อันนี้คืออันที่ผมสงสัยที่สุดคือที่คุณกรณ์จาติกวณิชหรือว่ากระทรวงต่างประเทศได้ทำเนี่ยนะครับ
อะไร ค่ะ
<coughs> ก็เป็นสิ่งที่ตอนนี้ทันแล้วนะ
อืม
ตอนแรกเราการทูตเราไม่ก้าวหน้าก้าวไกลเร็วขนาดนี้ตอนนี้ถือว่าทันเกมแล้ว
อ๋อตอนนี้เราเริ่มทันแล้วเริ่มทัน
อืม
ทันเกม
อืม
แต่ ในเวทีระหว่างประเทศอ่ะอย่างที่คุณกรณ์พูดนะครับผมก็พูดกับเพื่อนฝรั่งหลายคน
ค่ะ
ทุกคนก็บอกว่าอ้าวหยุดยิงแล้วนี่พอหยุดยิงปั๊บเนี่ยเราตกจากเรดาร์
อืม อืม
ของโลกถูกไหมครับเพราะจริงๆแล้ว
ค่ะ
อืม
ประเทศไทยก็ไม่ได้อยู่ในเรดาร์ของโลกอยู่แล้วล่ะ
ครับ
แต่เราตกทันทีนะฮะ
ค่ะ
ทุกคนก็บอกอ้าวหยุดยิงแล้วมันมีเรื่องแต่ละประเทศก็มีปัญหาของเขา
ครับอืม
ถูกไหมครับเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะร้องอะไรเนี่ยเราต้องมองว่าเราจะมองเป้าหมายอะไร
ครับ
ผมคิดว่าเรื่องการ ร้องต่อเวทีโลกจะเป็นสหประชาชาติหรือจะเป็นอาเซียนอย่างที่คุณกรณ์เสนอเนี่ย
ครับ
ยังต้องคงทำต่อ
ครับ
เพราะในกฎบัตรของสหประชาชาติหรือกฎบัตรอาเซียนเนี่ยชัดเจน
อืมอืม
ว่าเราต้องอยู่อย่างสันติสุขนะครับแล้วก็กดดันเขมรต่อแต่เป้าหมายที่สำคัญเนี่ยในเรื่องของอาชญากรสงครามที่เราพูดถึงเนี่ย
อืม อืม ครับ
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจตรงที่ว่า เราเนี่ยจะต้องบีบสองเรื่องเรื่องแรกก็คือเราต้องการให้เขมร ถอนเรื่องจากศาลโลกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีอะไรที่เข้าไปพูดต่อรองกับฮุนเซนได้ว่าอ่ะ
ครับ
ถ้าถอนเรื่องจากศาลโลกเนี่ย เราจะไม่ทำตรงนี้
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เรื่องของศาลอาญาระหว่างประเทศ
ครับอืม
ถูกไหมครับ
ครับ
แต่ว่าเรื่องที่ง่ายที่สุด
อืม
และผมก็บอกว่าเรื่องที่ง่ายที่สุดและเร็วที่สุดเนี่ย ก็คือเรื่องของเส้นทางการเงิน
ครับ
ฮุนเซนเนี่ยในโลกเนี่ยไม่มีเครดิตอยู่แล้วนะ
ครับ
แน่นอนเขมรอาจจะมีพันธมิตรด้วยโลกมันแยกเป็นหลายกลุ่มนะครับ
ครับ
แต่ว่า ฮุนเซนเนี่ยในฐานะ ในสายตาชาวโลกโดยเฉพาะมหาอำนาจทั้งจีนและสหรัฐเนี่ย
ค่ะ
มองอยู่แล้วว่าเป็นเผด็จการที่อยู่มา
ครับ
40 ปีแล้วก็ใช้ครอบครัวครอบงำประเทศกัมพูชา ในเรื่องธุรกิจต่างๆอย่างที่ผมบอกอะว่า ใน สารคดีโลกเนี่ยบลูมเบิร์กหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็พูดถึงเรื่องกระบวนการฟอกเงินของฮุนเซน
ค่ะ ค่ะ
ผ่านบ่อนผ่านสแกมเมอร์ผ่านอะไรถูกไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ย
รู้ อืม
มันชัดเลยว่าถ้าจะเอาฮุนเซนมานั่งที่โต๊ะเจรจาให้ได้เนี่ย ก็ต้องบี้ไปที่กระเป๋าตังค์เขา
ครับอืม
อืม กล่องดวงใจ
ผมไม่ได้บอกว่าไปยึดทรัพย์ธุรกิจที่ถูกต้องของเขมรนะ
ค่ะ
ครับ
ที่อยู่ในไทย
ค่ะ
เพราะมีคนก็บอกว่าอ้าวนี่เดี๋ยวเขาไปยึดปตท.เราไปแล้วเขาก็พยายามเปลี่ยนปั๊มปตท.เป็นปั๊มของเขาอยู่แล้วล่ะ
อืม
อืม
ครับ
นะครับแต่ว่าการค้าขายเนี่ยผมเชื่อว่าในที่สุดเนี่ยมันจะกลับมาเกิดขึ้นเราไม่ได้ทะเลาะกับคนกัมพูชา
ครับ
ถูกไหมครับแต่ว่าอะไรที่เป็นเส้นกลางการเงินที่ดูเหมือนจะมีอะไรที่เป็นสีเทาดำเนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อว่า แม้กระทั่งจีนหรือสหรัฐ ก็อาจจะดีใจด้วยซ้ำไป
ครับ
อืม
เพราะเขาอยากให้ทำอย่างนี้อยู่แล้วโดยเฉพาะจีน
ค่ะ
ครับ
อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้า
ใช่ค่ะ
ครับ
เกิดเรา เอาเส้นทางการเงินของฮุนเซนที่มา หมุนเงินอยู่ในเมืองไทยแล้วก็ตำรวจไทยก็ได้ทำไปแล้วเช่น
ครับ
การจับก๊กอ่าน
อืม
ออกหมายจับก๊กอาน
แล้วยังไง
ออกหมายจับ
ยึดทรัพย์ก๊กอาน
จับตัวไม่ได้
เออ
ออกหมายจับอายัดทรัพย์บางส่วน
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ไอ้เส้นทางการเงินนั้นน่ะมันต้องไปต่อ
อืม
อืม
ทำไมหยุดแค่นั้นล่ะ
นั่นสิ
อืมทำไมอะคะสงสัยไหม
ทำไมหยุดแค่นั้น
ทำไมหยุดอืม
ผมก็ไม่เข้าใจ
ทำไมหยุดแค่นั้น
คุณทักษิณชินวัตรพูดบนเวทีเองวันก่อนบนช่อง9อสมทนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิด
ค่ะ
ครับ
นะครับก็พูดแล้วว่า มี เนี่ยนอกจากก๊กอานแล้วก็ยังมี อีก3รายที่ ของคอนโดพันล้าน มีเส้นทางการเงินของรัฐมนตรี จากนักการเมืองคนหนึ่งไปฮุนเซน ไม่รู้นักการเมืองฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายเดียวกันไม่รู้ล่ะ
ครับ
อืม
แต่ไอ้ของพวกเนี้ยถ้าคุณทักษิณรู้ ทำไมไม่มีใครหยิบขึ้นมาต่อรัฐบาลก็ต้องหยิบขึ้นมาต่อ
เออ ค่ะหรือขยาย
ใช่
ถูกไหมครับ
ผลต่อใช่ค่ะ
อืม
แล้วง่ายที่สุดเลยขยายผลต่อเพราะว่า
ต้องขยายผล
DSI ผมเชื่อว่า DSI
มีเขามีข้อมูลอยู่แล้วเขามีข้อมูลอยู่แล้วอืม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 
และปปง. มีข้อมูล
เออ
อืม
นะครับเวลาสั่งการให้จัดการกับพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามยังทำได้
เร็วด้วยอืม
เร็ว
<chuckles>
<laughs> อ่ะมันทิ้งไว้ละไว้ในฐานที่เข้าใจ
ค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
แต่ทำไมไม่กล้าทำกับฮุนเซน
อ้าวอ้าว
ค่ะ
อันนี้เราทำเพื่อบีบเขา
ค่ะ
ครับ
หนึ่งเนี่ยพอเราทำปั๊บเนี่ยเราสามารถบอกสหรัฐเนี่ยเรากำลังจัดการกับเรื่องที่เทาดำที่คุณไม่ชอบนะ
ครับ
เราสามารถไปบอกสีจิ้นผิงได้เพราะสีจิ้นผิงไม่ชอบเรื่องคอร์รัปชันไม่ชอบเรื่องพวกนี้
ครับ
บอกเรากำลังจัดการแล้วนะ
ครับ
แล้วเขาก็อยากให้จัดการ
ครับ
เรามีเหตุผลชอบธรรมทำให้มหาอำนาจกลับมามองเราแล้วก็เราก็บีบฮุนเซนบอกว่า มาที่โต๊ะเจรจา
อืมครับ
มากันดีๆแล้วก็จัดการเรื่อง เส้นแบ่งเขตแดนให้รู้เรื่องสักทีถูกไหมครับ
ครับ อืม
ไม่งั้นเนี่ยเขาก็เฮี้ยวอย่างนี้แหละ
ครับ
เขาฟ้องโลกทีเราฟ้องโลกทีเนี่ยมันก็เป็นอย่างที่คุณกรณ์ว่า he said he said she said ใครพูดอะไรเนี่ยสื่อต่างประเทศก็จะไม่กล้าฟันธงว่าไทยรุกก่อนหรือว่าเขมรรุกก่อน
ครับ อืม ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งไทยเนี่ยเป็นแสนยานุภาพสูงกว่า
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
เ
อืม
อืม
ราปฏิบัติการได้เราเป็นประเทศที่ใหญ่กว่า
ครับ
คนประเทศตัวเล็กตัวน้อยก็จะบอกว่าเนี่ยประเทศใหญ่รังแกประเทศเล็กหรือเปล่าอะไรพวกนี้
ครับครับอืม
ไอ้ของพวกนี้ไปเถียงกันทั้งประวัติศาสตร์ก็อาจจะไม่จบคุณดนัยคุณอมรรัตน์
ครับ เอากันตรงนี้อย่างนี้ดีกว่ามันเร็วและได้ผล
อืม อ่า
มันเร็ว
ด้วย
เออแล้วได้ผลดีที่สุดอืม
ได้ผลแล้วเรามีความชอบธรรมด้วย
ค่ะ ค่ะ
ใช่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 อันนี้คุณสุรนันท์นิดหนึ่งคุณสุรนันท์
สำคัญตรงชอบทำด้วยอืม
ครับผม
เท่าที่ผมทราบนะ ตำรวจไซเบอร์ประเทศไทย DSI ประเทศไทยปปงประเทศไทยมีข้อมูลครบถ้วนเครือข่ายวุ้นเส้นเอาเงินมาฟอกในเขตประเทศไทยอย่างไร รู้ด้วยมาซื้อบ้านอยู่ตรงไหนซอยไหนรู้หมด
เออ
รู้หมดฮะ
สวนหลวงเป็นดงของก๊กอาน แถวแถวสะพานสูงเป็นดงของใครอะไรประมาณนั้น
เออรู้หมดทุก
คุณดนัย
ทำไม
อย่าง
ข้อมูลดีกว่าผมอยู่แล้วล่ะ
เขาไม่เดินเกมทำไมเขาไม่เดินเกม ยึดทรัพย์อายัดทรัพย์เพื่อกดดันเพื่อต่อรองทำไม
ก็นี่ไง ก็เพราะผมถึงตั้งคำถามว่าทำไม
อืม
หรือว่าแค่นี้เป็นการบลัฟกัน
อืม
อืม
เพราะว่าสมเด็จฮุนเซนก็บอกว่าฉันก็ มีอะไรอยู่ในกำมือของฉันนะ
จะเปิดเผยจะแฉอย่างนั้นเหรอคะ
อืม อืม
ฉันจะเปิดเผยเรื่องคุณทักษิณ
อืม
อืม
นะ
อืมอืมอืม
อืม
ผมก็ ด้วยความเคารพคุณทักษิณนะไอ้เรื่องนี้มันเรื่องประเทศชาติ
อืม
ค่ะ
อืม
ถูกไหมแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ คุณทักษิณหรือใครคนอื่นก็ตามเนี่ยผมไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ครับ
แต่ว่า DSI กับปปง.มีหน้าที่ ในฐานะเป็น เจ้าหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติการเรื่องนี้
ครับ ครับ ครับ
ไม่ต้องแคร์เรื่องการเมือง
ค่ะ
ครับ
ผมว่าถ้าชนใครกระทบใครก็ต้องจับให้หมด
ครับ
อืม
วันนี้ไม่อย่างนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยนอกจากจะเสียรู้ฮุนเซนวุ้นเส้นของคุณดนัยแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ดีไม่ดีคนจะมองโลกว่าโลกจะมองเราว่าอ้าวไอ้ประเทศไทยก็เทาดำนี่
อืม
ครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็คลาสสิฟายเราไปเป็นเขมร
อืม
ค่ะเราก็ถูกมองแบบนั้นอยู่แล้ว
เสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
อืม
ที่เราบอกจะให้คนมาลงทุนกฎหมายเป็นกฎหมายเราไม่มีเรื่องเรามีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินไม่มีพวกมาโกงกินสแกมเมอร์ใครจะกล้ามาลงทุนล่ะ
ครับ อืม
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 ถ้าเราเคลียร์อย่างนี้ปั๊บเนี่ยเดี๋ยวยิงทีเดียวได้นกหลาย หลายตัวเลยล่ะ
ครับอืม
แล้วเราก็พูดกับโลกได้
ครับอืมเห็นด้วยคุณปุ้ม
ครับ
<laughs> คำถามสุดท้ายนะผมเอา
แต่
ครับ
ใกล้ๆตัวดีกว่าก๊กอาน กระเป๋าเงินของฮุนเซน ตำรวจไทยก็เช็คบิลไปในระดับหนึ่งแต่อยู่ๆช็อตซะดื้อๆอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ช็อตซะดื้อๆเรื่องไล่ล่าก๊กอาน
อืม ทำไมอยู่ๆเงียบไปเลยอืม
อันนี้ต้องถามคุณดนัยแล้วมั้ง
เอ้า
เอาเผื่อมีวงในจากคุณสุรนันท์ไงว่าเพราะอะไรเพราะทุกคนฝากถามมาเหมือนกัน
วงในก็คงจะเป็นวงในกันตรงนี้แหละครับ
<laughs>
พูดออกไปหน้าจอก็ผมว่าทุกคนเดาได้อยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
โอเค
ว่า
ได้
อืม
มันเป็นเรื่องของการบลัฟกันระหว่างผู้มีบารมีทางการเมือง
ค่ะ
ครับ
มากกว่า
อืม
ที่จะตั้งใจที่จะล้างกันเพราะว่ามันกระทบหลายคนผมรู้
ครับ
ค่ะ
แง่แง่
มันกระทบหลายคนมันกระทบคนมีสีมันกระทบนักการเมือง
เดือดร้อนเยอะอืม ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันถึงเวลาหรือยังที่ประเทศไทยจะล้างไอ้เรื่องพวกนี้ออกไป
ครับ ครับ เอาโอเคขอบพระคุณมากครับคุณปุ้มขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณสุรนันท์เวชชาชีวะนะคะอดีตเลขาธิการนายกสมัยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ผมว่าสั้นๆเข้าเป้าเข้าประเด็นจบกันไปเลยไม่ต้องเอิงเอยกันเยอะ
อืม
สรุปนะ
ว่า
คุณปุ้มเสนอ ยื่นฟ้องอาชญากรสงครามไปที่ศาลอาญาระหว่างประเทศเพื่อต่อรองเพื่อบลัฟเพื่อกดดันให้วุ้นเส้นต้องถอน
ค่ะ
คดี
อืม
สองปราสาทและอีกหนึ่งพื้นที่ ออกมาจากศาลโลก
ค่ะ
ขณะเดียวกันคุณปุ้มก็บอกว่า
ประเทศไทยทำอะไรได้
ต้อง อายัดทรัพย์มันเลย
อืม
เครือข่ายวุ้นเส้น เอาเงินมาฟอกในเขตประเทศไทยเอาเงินมาซุกในประเทศไทยเยอะ
อันนี้ทำแบบชอบทำด้วยนะ
ดังนั้นใช้อำนาจกฎหมายประเทศไทยนี่แหละ
อืม
เข้าไปยึดมันเลย
จัดการเลย
ไอ้เงินพวกนี้มันเงินเทาทั้งนั้น
ใช่เพราะนั้นจึงมีความชอบธรรมในการสะสาง
ไปยึดอายัดไปเลยเพื่อให้เรามีไพ่ในมือมีไพ่ในมือในการไปตีกระบาลไปต่อรองวุ้นเส้นเขามั่ง
แต่ปัญหาคือกล้าหรือเปล่า
หรือหยิกเล็บเจ็บเนื้อ
นั่นสิกล้าหรือเปล่าหรือหยิกเล็บเจ็บเนื้อก็เลยนิ่งๆไปซะดื้อๆ
นี่ เล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังที่จริงผมเล่ามาหลายครั้งแล้วนะ
เล่าว่า
เจ้าพ่อปอยเป็ดมีอยู่หลายเจ้าพ่อใช่ไหม
หลายโอ้ยหลายกลุ่มมาก
มันหลายกลุ่มแต่ใหญ่จริงมีไม่เกิน 3-4 กลุ่ม
3 กลุ่ม
3 กลุ่ม 3-4 กลุ่ม
ที่นายเคยบอกไว้มี3กลุ่ม
1 ใน 3บอสใหญ่แห่งปอยเป็ด
ค่ะณปอยเป็ดนะ
ณปอยเป็ด
มันมีหลายณนะ
เขาเข้ามาซื้อเพนท์เฮาส์ให้ลูกชายเขาอยู่
อ๋อย่านใจกลาง
แถวแถวเพลินจิตนี่แหละ
กรุงเลย
เพลินจิตชิดลมแถวๆนี้แหละ
ทั้งฟลอร์เลยป่ะ
ทั้งฟลอร์ดิ
ยกฟลอร์เลยอ่ะ
ยกฟลอร์
ชั้นบนๆอ่ะ
เวลาเจ้าพ่อปอยเป็ดคนนี้
เขามา
มาเยี่ยมลูกชายเขาหรือเวลาจะมาหาอีหนูในเขตประเทศไทยหรือนัดอีหนูในเขตประเทศไทยเขาก็จะไปที่เพนท์เฮาส์ที่ซื้อไว้ให้ลูก
โอ้โห นี่ ค่ะแล้วเป็นไงคนดูแลเขา
นาทีที่
เหยียบแผ่นดินไทย
เหยียบแผ่นดินไทย เชื่อไหมครับ ตำรวจประเทศไทยยืน กลุ่มเป้าไล่กันตั้งแต่ที่จอดรถเนี่ยไล่เรื่อยไปจนทั้งถึงหน้าห้องเพนท์เฮาส์เลย
อ๋อตลอดแนวทุกเส้นทาง
บอกแล้วไงหยิกเล็บก็เจ็บเนื้อ
เคลียร์หมด
พูดถึงตำรวจดี ช่วงหน้าเราจะเปิดโผร้อนๆในพลตำรวจ
เดี๋ยวช่วงหน้า โผตำรวจมาละจ้า
2568
มาละจ้า
สักครู่เดียว
อ่ะพักสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาตามกันเรื่องของตำรวจแต่เป็นโผตำรวจนะคะ